สวัสดีค่ะ มากันอีกแล้วค่ะกับดาวนะจ๊ะ วันนี้จะพามารีวิวอะไรเอ่ย กล้องถ่ายรูปคอมแพคค่ะ Canon IXUS หนึ่งแปดห้า Digital Camera ค่ะ ถ่ายได้ทั้งรูปถ่ายและวิดีโอนะคะ เป็นขนาดเล็กที่พกพาได้ คนเรานี่ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน ก็จะมีกล้องตัวใหญ่ ก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบหนึ่ง ถ้าเป็นสาวๆอย่างดาวเนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่เป็นกล้องขนาดเล็กคอมแพคที่พกพาง่ายและสะดวกขนาดเล็กนะคะ ดาวจึงเลือกที่จะรีวิวกล้องตัวนี้ค่ะ Canon IXUS หนึ่งแปดห้า ความละเอียดของภาพนั้น สอง ล้านพิกเซลนะคะ เข้ามาบรรจุในกล่องแพ็คอย่างดีเลยในกล่องประกอบกับอะไรบ้างเดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยค่ะหนึ่งคือสายคล้องระหว่างตัวกล้องกับข้อแขนเรานะคะ สามารถตั้งค่าได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเล่นง่ายมากฟังก์ชัน สายคล้องมือ Canon ค่ะ อุปกรณ์ที่มาในกล่องนะคะ สามารถซูมได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสายแท่นชาร์จในเครื่องนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ของเราสำหรับกล้องนี้ สายก็ดูแข็งแรงมากเลยค่ะ แข็งแรงมาตรฐานค่ะ มีโลโก้ Canon ด้วยเนาะในกล่องบรรจุมาได้อย่างดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีแบตเตอรี่ด้วยสำหรับชาร์จในแท่นชาร์จแบตเตอรี่นะคะ อันนี้คือแท่นชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็สายที่เราได้มาเดี๋ยวเราจะเสียบใช้สำหรับชาร์จแบตเพื่อที่จะนำไปใส่ในกล้องถ่ายรูปคอมแพคนั่นเอง ชอบรุ่นนี้มากเพราะว่ามันไม่ขนาดใหญ่มากค่ะ พกพาง่ายและซูมได้ด้วย ถ่ายภาพได้ด้วย แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ด้วย สามารถนำมาต่อวิดีโอได้ง่ายด้วย แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือกล้องรุ่นนี้ที่เราสั่งมาเนี่ย มันเป๊ะปังเวอร์ดีทุกอย่าง แต่มันไม่มี เอส ดี card ให้คุณต้องสั่งซื้อแยกมานะคะ เอส ดี card ในรุ่นนี้ที่เราสั่งมาแยกนี่ก็ สามสิบสอง กิก ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท แล้วแต่โปรโมชั่นนะ เอส ดี card แล้วแต่ Memory ที่คุณอยากได้ด้วย หน้าจอนี้เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะคะ สามารถถ่ายวิดีโอขนาดสวยงามมากค่ะ ตัวกล้องเป็นสีดำนะคะ แล้วสามารถนำไฟล์จากการ์ด เอส ดี ที่เราถ่ายเนี่ยไปสามารถถ่ายข้อมูลได้ในมือมือถือหรือเอาไปถ่ายในข้อมูลในแล็ปท็อปแล้วเราสามารถนำไปตัดต่อได้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีใบรับประกันด้วยหนึ่งปี ขนาดเล็กพกพาง่ายสะดวกจริงๆเลยค่ะ ตัว เอส ดี card เราใช้รุ่นนี้อยู่นะคะ ก็คือใช้ดีค่ะสำหรับราคานี้แล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ มีรับประกันหนึ่งปีด้วย แล้วก็เล่นง่ายด้วย ถ่ายทั้งวิดีโอและภาพนิ่งได้ด้วยซูมได้ด้วยโอเคค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องดาวไลฟ์สไตล์ Channel ด้วยนะ